สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเจมส์นครปฐม FC นะครับ วันนี้ก็จะมา อ่าเป็นคลิป สอนพิจารณานะครับ อยู่กับเหรียญ อ่าจำปีท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ ปีสี่ห้ารุ่นแรกเนื้อตะกั่ว นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ มีของปลอมค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกจุดพิจารณากันนะครับ พร้อมจุดจ่ายตังค์ ก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจมส์นครปฐม FC ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ นะครับ ก็วันนี้ครับอยู่กับเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นแรกอาจารย์อิฏฐ์วัดจุฬามณีปีสี่ห้านะครับ ที่พี่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นจำปีเนื้อตะกั่วนะครับผม ก็เริ่มแรกนะครับ ผมจะให้พี่สังเกตก่อนเลยเบื้องต้นนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ โค้ดจะตอกที่ หูนะครับ ผมหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะไม่ได้เจาะ นะครับ จะตอกโค้ดที่หูเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ เนื้อตะกั่ว นะครับ ของเก๊ส่วนใหญ่นะครับ เก๊ต่อตรงนี้ก็มี แล้วก็เก๊ต่อตรงนี้ก็มีนะครับ ต่อตรงนี้จะเป็นเนื้อทองแดง นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงโค้ดจะตอกใต้ฐาน นะครับ แต่ถ้าเป็นตะกั่วเนี่ย คือว่าเขาเอาทองแดงไปถอดพิมพ์นะครับ โค้ดอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นตะกั่วก็เก๊เลย นะครับ อันดับแรกดูโค้ดก่อน อันดับที่สองนะครับ ให้พี่ๆนะครับ ดูที่ความคมนะครับ ความสวยงามความคมชัดนะครับ ขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดตาของท่านนะครับ ทั้งสองข้างจะติดคมชัดนะครับ แล้วดูเส้นสายนะครับ ทุกอย่างจะคมมากนะครับ เส้นเนี่ยจะลึกและคม เห็นไหมครับ ไม่ตื้นเบอร์นะครับ เนี่ยครับ มีความคม มากครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนี่ยครับ ยิ่งเหรียญสวยๆแบบนี้เนี่ย ดูง่ายมากนะครับ ดูความคมนะครับ เสร็จแล้วดูที่พื้นเหรียญนะครับ จะสังเกตนะครับ ที่พื้นเหรียญเนี่ย จะมีเส้นรัศมีนะครับ วิ่งอยู่ทั่วเต็มพื้นเหรียญเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นเส้นรัศมีไหมครับ นี่ครับ เนี่ย มือสั่นนะครับ เนี่ยครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยครับ ให้สังเกตนะครับ เส้นรัศมีที่วิ่งอยู่รอบพื้นเหรียญเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นเส้นวิ่ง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 แบบนี้ เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์แท้นะครับ ถ้าวิ่งแบบนี้ และตัวหนังสือนะครับ ให้คมชัดแบบนี้ครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งเห็นไหมครับ พอเราเอียงเนี่ยตัวหนังสือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งๆคมๆเลยครับ ตัวยันนะครับ ยิ่งสวยยิ่งดูง่ายนะครับพระ นี่ครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัวตัดนะครับ พระเป็นปีสี่ห้าเนาะ ตัวตัดก็จะเป็นตัดแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้จะมี เขาเรียกว่าเป็นเส้นๆนะครับตรงคอเหรียญนะฮะจะเป็นเส้น เป็นฟันเฟืองคล้ายๆฟันเฟืองนะครับอยู่สองเส้นตรงนี้ นะครับตัวตัด อันนี้คือเปอร์เซ็นต์แท้เนี่ยสูงมากนะครับ เนี่ยฮะ ทีนี้ มาถึงจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์ ของจำปีท้าวเวสวัดจุฬามณี นะครับให้พี่ๆดูที่ด้านหน้า นะครับสังเกตที่ขอบเหรียญด้านหน้า ขอบเหรียญด้านหน้าตรงนี้ นี่ นะครับให้สังเกตตรงนี้ช่วงนี้ ฝั่งนี้นะ ให้พี่ๆตีกล้องลงไป นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงขอบเหรียญนะครับมันจะมี รอยบังคับบล็อกที่จะเป็นคล้ายๆขดหอยนะครับวนๆเดี๋ยวนะ ผมจะพยายามโฟกัสกล้องก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับเป็นวนๆวนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพประกอบให้แล้วกันนะครับเพราะว่าบางที ส่องตอนอัดวิดีโอเนี่ยมันส่องไม่ถนัดนะครับ เนี่ยครับ ตรงขอบเหรียญนะมันจะเป็นวนๆวนๆแบบนี้นะครับจดจำตรงนี้ไว้ให้ดีนะตรงนี้ คือว่าถ้ามีนี่แท้เลยนะครับนี่โอ้โหตรงนี้ยิ่งชัดนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้ชัดกว่า นี่ครับ นี่ฮะ แบบนี้ซื้อได้เลยนะครับจุดจ่ายตังค์เรียบร้อยครับเป็นรุ่นที่ดูง่ายมากๆนะครับแต่หลายๆท่าน นะครับจะพลาดกันบ่อยนะครับผมเองก็เคยพลาดนะครับรุ่นนี้ผมเองก็เคยพลาดนะครับวันนี้ก็เลย ได้ ของแท้มาแล้วเป็นของแท้ที่สวยมากๆนะครับใช้คำว่าสวยมากๆนะครับองค์นี้ ได้มาแบบ น่าไปชิงรางวัลแชมป์มากนะครับองค์นี้นะครับคือสวยมากๆก็เป็นคลิปสั้นๆครับห้านาทีดูพระเป็นเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็มาแบ่งปันความรู้กัน นะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจมส์นครปฐม FC ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนองค์นี้ผมก็จะลงประมูลใน ไลฟ์สด Facebook นะครับก็ฝากติดตามไลฟ์สด Facebook ไว้ด้วยนะครับพิมพ์เข้าไปว่าเจมส์นครปฐมเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะฮะจะไลฟ์สด ช่องทาง Facebook นะครับองค์นี้ก็จะลงประมูลกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเจมส์นครปฐมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อยากให้ผมนำวัตถุมงคลของเกจิท่านใดหรือว่า บล็อกอะไรนะครับส่งคอมเมนต์มาได้นะครับผมผมจะพยายามหาพระเครื่องวัตถุมงคลมาทำคลิปสอนดูวิธีดูแบบนี้ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ